สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ พบกับดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะ
ค่ะและดิฉันแนทสิริรัตน์ค่ะ
ค่ะ แน่นอนว่าเจอเราสองคนที่หน้าจออย่างนี้ก็ต้องมีเรื่องราวสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว
อ่า เตรียมไว้เลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ3ช่วงของรายการที่ได้พูดถึงเรื่องความสวยทั้งสุขภาพอาหารการกิน
อ่า
แล้วก็พูดไปถึงเรื่องชีวิตของประจำวันของสาวๆด้วย
อ่าแบบ
ทั้งการออกกำลังกายพูดทุกอย่างเนาะเกี่ยวกับความสวย
อืม
และที่สำคัญยังมีเรื่องราวของ
แล้วก็จะมีข้อมูลใหม่ๆมาอัปเดต
และที่สำคัญนะแนทยังมีเรื่องราวของดาราที่ทุกคนเฝ้าติดตามนั่นก็คือธุรกิจดารานั่นเองเนาะ
อืม ค่ะ อ่าว่าจะมีวันนี้จะมีคิวของธุรกิจดาราคนไหนแต่แอบบอกไว้ก่อนว่าน่าสนใจมากวันนี้
ค่ะ น่าสนใจมากๆนะแต่สำหรับช่วงแรกนี้เนาะ
อ่า ค่ะ
ก็จะพูดถึงเรื่องของสุขภาพมาเตือนภัยสาวๆกันอันนี้
อืม อืม
ก็เป็นเรื่องของโรคช็อกโกแลตซีสต์นั่นเอง
โอ้โหน่ากินมากเลยนะคะน้ำ
<laughs> นายคงอยากกินมากอะลองไปขอคนที่เขาเป็นดูนะขอกินหน่อยเธอ
ช็อกโกแลตซีดหมายถึงเมล็ดพันธุ์ช็อกโกแลตนี่คือเมล็ดช็อกโกแลตใช่ปะ
น่าจะอร่อยนะ
เออ
เพื่อนเขาเป็นอยู่เดี๋ยวไปขอกินได้ปะ
อย่าเป็นตลก
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเป็นจริงแล้วจะหนาวเลยทีเดียว
เพื่อนเขาไงเป็นอยู่
ค่ะ
โรคนี้ก็อันตรายมากนะแนทก็สาวๆหลายคนเนี่ยก็ต้องหมั่นตรวจตัวเองนะว่าลองดูตัวเองว่าเราเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้ไหม
จริงเหรอ อืม ค่ะ อืม
อาจจะปวดท้องประจำเดือนหรือว่าปวดท้องช็อกโกแลตซีสต์หรือว่าเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องตรวจกัน
บางทีมันแบบ เราคิดว่าปวดท้องเฉยๆปวดท้องประจำเดือนปกติแต่จริงๆอาจจะเสี่ยงเป็นโรคได้
ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นอยู่แล้วเนี่ยก็ควรรีบรักษาซะนะเพราะว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่เลย
ค่ะ อืม รีบแบบตั้งแต่เนิ่นๆทางที่ดีรีบไปตร่วจดีกว่านะคะตรวจภายในตรวจอย่างละเอียดเนาะ
ใช ใช่ค่ะ ค่ะมาดูกันว่าโรคช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยมันยังไงเขาบอกว่าซีสต์เนี่ยก็คือถุงน้ำนั่นเองส่วนช็อกโกแลตซีสต์นะคะก็คือถุงน้ำของรังไข่แบบที่มีของเหลว
อืมค่ะ
อยู่ภายในนะคะมีลักษณะเหมือนช็อกโกแลต
อืม
เหลวนั่นเองนะคะซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็คือถุงเลือดนั่นเอง
อ๋อ
น่ากินไหมล่ะคะแนท
<laughs>
ถุงเลือด เป็นช็อกโกแลตเหลวเนาะ
ถุงเลือดเป็นช็อกโกแลตบีบออกมา
แล้วก็สาเหตุของการเกิดโรคช็อกโกแลตนี้นะคะช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากเลือดระดูเนี่ยหรือว่าเลือดประจำเดือนของเราเนี่ยไหลย้อนกลับนะคะอธิบายกันง่ายก็คือแทนที่เลือดจะไหลออกมาทางช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ยตามปกติแล้วก็จะมี
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
เลือดระดูไหลออกมาส่วนหนึ่งอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีการไหลย้อนกลับเข้าไปสู่ร่างกายผ่านหลอดมดลูกเข้าไปอีกในช่องท้องนะคะไปฝังตรงรังไข่จนทำให้เกิดเป็นถุงน้ำขึ้นมา
อืม ค่ะ อืม
แต่เนื่องจากลักษณะเซลล์ของถุงน้ำในเยื่อบุโพรงมดลูกแล้วเนี่ย
ค่ะ
เมื่อผู้หญิงมีประจำเดือนเนี่ยเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยจะลอกตัวออกมาเป็นถุงน้ำ
อืม
ดังกล่าวแล้วก็มีเลือดเนี่ยออกมาจากถุงเลือดนั้นด้วยนะคะ
แอบน่ากลัวนะคะเนี่ยดูร้ายแรง
แต่ว่าเมื่อเลือดหยุดแล้วหรือหมดประจำเดือนแล้วนะคะในแต่ละเดือนนั้นก็ระบบร่างกายเนี่ยก็จะทำการดูดซึมน้ำกลับเข้ามาที่ถุงเลือด
อา ค่ะ
และในถุงเลือดน่ะมันก็จะเข้มข้นขึ้นถ้าเกิดเมื่อมีเลือดค้างอยู่มากๆนะคะอยู่ในถุงน้ำนานๆเนี่ยก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเหมือนสีช็อกโกแลตนั่นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าถุงน้ำช็อกโกแลตนะคะดังนั้นเนี่ยในแต่ละเดือนที่ผ่านมาเนี่ยถุงเลือดก็จะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มขนาดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราก็เป็นเมนขึ้นเรื่อยๆเป็นเมนทุกวันไงมันก็จะสะสมสะสมเข้าไปเนาะ
ตาม อายุ ใช่ค่ะ ทุกรอบเดือนแต่ทุกวันของรอบเดือน
ใช่ทุกรอบเดือน มันจะขึ้นอยู่ว่ามันจะมากเร็วแค่ไหนของร่างกายเราเนี่ยมันจะรับไปเยอะแค่ไหนนั่นเอง
ค่ะ อืม อือหือ
และนอกจากช็อกโกแลตซีสต์หรือว่าถุงน้ำช็อกโกแลตแล้วนะคะเขาก็ยังเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญเติบโตผิดที่อันนี้ทางการแพทย์เขาเรียกกันอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าจะเหมือนกันหรือเปล่ามันก็คือโรคเดียวกันแหละค่ะ
ค่ะ อื ม อืม
แต่อาการของโรคช็อกโกแลตซีสต์นะคะก็บอกว่าสำหรับ คนที่เป็นเนาะอาการมันก็จะปวดหรือว่าอาการอย่างไรก็ตามที่ทำให้เราสงสัยว่าจะเป็น
ค่ะ แบบแยกแยะไม่ออกเลยใช่ไหมบางทีปวดประจำเดือนมันก็เป็นหรืออาจจะเป็นปวดแบบช็อกโกแลตซีสต์ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
อา
ก็มีวิธีการสังเกตนะคะเนื่องจากหลายคนเนี่ยไม่สามารถแยกแยะได้ออกนะคะว่าปวดท้องประจำเดือนหรือว่าปวดท้องช็อกโกแลตซีสต์มันเป็นยังไงเนาะทางที่แน่ๆเนี่ยทางที่หน้าเนี่ยก็ควรปรึกษาคุณหมอ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็ควรจะไปบอกคุณหมอคะหนูเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นอย่างนี้หรือว่าถ้าเกิดปวด
รีบไปปรึกษาแพทย์เลย
อายุ30ปีขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดปวดบ่อยๆเนี่ยเมื่อก่อนไม่เคยปวดมาเลยแต่ตอนนี้มาปวดแสดงว่าอันนี้น่าสงสัยแล้วแหละเริ่มผิดปกติแล้วเราต้อง
อืม ค่ะ เริ่มผิดปกติแล้วล่ะ อืม
พบแพทย์ละ
เออไม่ได้นะคะปล่อยทิ้งไว้นานๆมันจะเรื้อรังอาจจะทำให้แบบเบากลายเป็นหนักเลยนะ
มันไม่น่าจะปล่อยไว้ ใช
อื่ม
หรือว่าคนอย่างอายุเท่าเราเนี่ยก็สามารถเป็นได้นะเพราะว่าเพื่อนน้ำเนี่ยเป็นอายุแค่24เอง
อืม จริงเหรอแล้วอาการเขาเป็นยังไงร้ายแรงไหมน้ำ
อาการปวดแบบ นอนดิ้นเลยอะ
เฮ้ยเขาเป็นอะ
ปวดไม่ไหวเลยนะ
เดี๋ยวเขาเป็นหมายถึงว่าเขาเวลาเขาเป็นประจำเดือนเนี่ยเขาจะปวดท้องมากๆปวดแบบทนไม่ไหวเกือบทุกเดือน
ปวดมากทุกเดือนเลยปะ อันนี้ก็มีความเสี่ยงได้เหมือนกันนะก็ต้อง
ปวดถึงขนาดว่าแบบบิดเลยอะแบบบางทีแบบไม่ไหวอยากไปหาหมอก็มีนะ
กินยาบ้างปะ
กินกินยาที่เขาเรียกว่าพอนสแตนอะ
อ๋
ที่แก้ปวดประจำเดือนเม็ดสีเหลืองๆแรงตัวนั้นบอกเลยว่าแรง
อ อืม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 อันนั้นก็ดีนะ เออแรงแต่บางคนกินตอนนั้นไม่หาย
ถ้ากินตัวนั้นไม่หายหาหมอเถอะจ้ะเพราะตัวนั้นแรงที่สุดแล้ว
เออ แรงที่สุดแต่ว่าบางคนก็ไม่หายก็
อ่า ค่ะ
นำว่าปรึกษาคุณหมอดีที่สุดก็สังเกตตัวเองว่าเราเนี่ยถ้าเมื่อก่อนไม่เคยปวดแต่จู่ๆมาเนี่ยปวดปวดหนักปวดหนักมากอันนี้เข้าข่ายและเสี่ยงต่อการ
อืม อืม
เป็นโรคช็อกโกแลตซีสต์และแต่ถ้าเกิดคนที่อายุ30เนี่ย
ใช่ ค่ะ
ปวดปวดมากๆเนี่ยอันนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
อ๋อแต่อาจจะแบบอันตราย
อันตรายแล้วถ้าเกิดมีสิทธิ์ที่จะหายได้นะเขาบอกว่าต้องมีลูก
มากกว่าใช่ไหม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดตั้งครรภ์เนี่ยประจำเดือนก็จะไม่มี9เดือนใช่ไหมแล้วถ้าเกิดคลอดลูกเนี่ย
อ๋อ อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะอีก3-6เดือนเนี่ยก็จะไม่มีเมนอันนี้ก็ช่วยถือเป็นการรักษานะ
อืม แต่ผลิตภัณฑ์ของเรา
ทางแพทย์เขาบอกว่าถือเป็นการรักษาได้ด้วย แต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มเล็งเห็น
ตัวนี้ค่ะ B1 ของเราเลยเขาบอกว่าช่วยในเรื่องนี้ได้
ค่ะ อ่า
เรื่องของช็อกโกแลตซีสต์หรือว่าประจำเดือนมาไม่ปกติ
เรื่องภายใน
หรือว่าเรื่องภายในอย่างนี้ของเขาช่วยได้ใช่แล้ว
ที่ผิดปกติ ค่ะ อ่า
B1 ตัวนี้อยากจะบอกว่า หลายๆคนก็ทานอยู่ดารานักแสดงก็ทานอยู่เนาะก็มีพี่เมจิกับพี่หนูเล็กก็มาโฆษณาตัวนี้ด้วยอ๋อ
อ่า ใช่ เออน่าสนใจเลยนะ
น่าสนใจแล้วเดี๋ยวนี้
สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องภายในเนาะอยากแนะนำให้ลองทานดูนะคะ
ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยมีคนถามหาเข้ามากันเยอะมากสำหรับ
ค่ะ
B1 ของเราในเพจของ B1 เนาะก็มีคนถามหากันมาเยอะมากสำหรับใครที่สนใจก็ลองติดต่อมาได้เนาะ B1 ของเรานั่นเอง
ค่ะ ได้เลย ค่ะ
เนาะแต่ว่าเนาะอย่างที่บอกกัน ถ้าคนที่หายขาดเนี่ยอยากหายขาดก็มีลูกแต่ว่าตัวนี้ก็ช่วยได้
อืม
B1 ถ้าเกิดในระยะแรกนะสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนหรือว่าอะไรอย่างนี้ไง
ค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มครอบคลุมจักรวาลเลยนะ
ครอบคลุมใช่
เออ
ค่ะแต่สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้สิช่วงนี้นี่มันยังช่วงแรก
ช่วงนี้ อ่า
สำหรับช่วงแรกนี้นะคะเวลาก็หมดแล้วแต่ว่าช่วงหน้าก็ยังมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
ค่ะ
กระหน่ำซัมเมอร์ B1 นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
ที่หนูมีผิวพรรณสวยใสแบบนี้เพราะหนูใช้ B1 ค่ะ
ที่เกดมีผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ B1 เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครที่อยากมีผิวพรรณที่สดใสเหมือนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็บอกว่าอยากมีผิวที่เปล่งปลั่งนะคะ ก็แนะนำเลยต้องใช้ B1 ค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็B1เลยค่ะ ใช้ตัวนี้
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อ 1 ลังแถม B1 มูลค่า 280,000 บาท ซื้อ 3 ลังแถม B1 มูลค่า 940,000 บาท ซื้อ 5 ลังแถม B1 มูลค่า 1,740,000 บาท ซื้อ 15 ลังแถม B1 มูลค่า 6,100,000 บาท ซื้อ 30 ลังแถม B1 มูลค่า 13 ล้านบาท ซื้อ 50 ลังแถม B1 มูลค่า 22 ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงสัมภาษณ์ผู้ประกอบการค่ะเรามีเสียงสัมภาษณ์นะคะจากเภสัชกรดรแสงสุขพิทยานุกูลนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามเฮลท์จำกัดผู้เชี่ยวชาญในด้านสุขภาพในช่องปากค่ะเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
เต้เนี่ยจริงๆก็อยู่ในเมืองไทยมาประมาณ 7 ปี นะก็จัดอยู่ในกลุ่มซูเปอร์พรีเมียม นะยาสีฟันก็มีซูเปอร์พรีเมียมพรีเมียมแล้วก็ที่เป็นกลางๆแล้วก็ที่เป็น mass นะสิ่งที่น่าดีใจและน่าตกใจก็คือ คนไทยให้ความสำคัญกับสุขภาพช่องปากมากขึ้น สังเกตจากกลุ่มซูเปอร์พรีเมียมกับพรีเมียมเนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตเนี่ย 15% ทุกปี ขณะที่ยาสีฟันที่เป็น mass เนี่ยกลับหดตัวลง นะ ก็แสดงว่าคนให้ความสำคัญกับสุขภาพช่องปากมากขึ้น เลือกใช้ยาสีฟัน เลือกใช้สินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามหลักวิชาการแล้วเนี่ยสุขภาพช่องปากเนี่ย จะมีผลต่อสุขภาพของร่างกาย นะคนที่สุขภาพช่องปากดีเนี่ยจะอายุยืน คนญี่ปุ่นเนี่ยเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่เขาอายุยืนก็คือ เขาแปรงฟันวันละ 3-4 ครั้งนะแล้วเขาแปรงฟันครั้งละ 3-4 นาที แล้วก็แปรงทีละซี่ โอ้ฟันเขาสะอาดมาก อันนี้คือเคล็ดลับของคนญี่ปุ่นที่อายุยืน นอกเหนือจากอื่นๆนะวันนี้จริงๆแล้วเป็นอีกอันหนึ่งที่ เรา จริงๆ 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็น Marketing 2.0 วันนี้เราคิดว่าเอ๊ะ 2.0 เราก็ทำมาเยอะแล้ว เราลองทำ 3.0 เราจะทำยังไง ก็คือว่า เราปรากฏว่าทุกๆ ปีเนี่ยเดนทิสเต้ไปร่วมงานวันวาเลนไทน์ ที่บางรักเนี่ยนะ เราก็พบว่าทุกๆ ปีคนไทยจดทะเบียนสมรสกันประมาณ 3-4 แสนคู่ แต่คุณเชื่อไหมว่า ปริมาณการจดทะเบียนเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่ปริมาณการจดหย่าร้างทุกๆปีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นที่กระทรวงมหาดไทย report มาก็คือทุกๆปีจดทะเบียนประมาณ 300,000 คู่ จดทะเบียนหย่าประมาณ 100,000 คู่แต่ 300,000 นี่ไม่เพิ่มขึ้นแต่ไอ้แสนนึงเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เอ๊ะเราก็สงสัยเอ๊ะทำไมนะ ก็เริ่มพอเราไปร่วมงานวันวาเลนไทน์แล้วก็โอ้แท้ที่จริงแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาหย่าร้างกันเนี่ยไม่ได้เป็นว่าเรื่องอะไรเลยนะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องเหตุผลที่ไร้ที่มันไม่ควรจะเป็น ก็เลยคิดว่าเรามานั่งดูว่า วัฒนธรรมตะวันตกที่ดีอย่างหนึ่งก็คือการแสดงความรักทุกๆวัน นะจริงๆตรงนี้